สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมพิธีเฉลิมฉลองความร่วมมือด้านการศึกษาและวิชาการระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐออสเตรีย
วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 เวลา 9:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรูคเพื่อทรงร่วมพิธีเฉลิมฉลองความร่วมมือด้านการศึกษาและวิชาการระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐออสเตรีย ศาสตราจารย์ทิวมันแม็กรองอธิการบดีด้านการวิจัยรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มหาวิทยาลัยลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรูคนี้จักรพรรดิลีโอโพลที่ 1 ทรงตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1669 เดิมเป็นวิทยาลัยของพระนิกายเยซูอิตที่มีมาตั้งแต่ปี 1562 และทรงใช้งบประมาณที่ได้จากภาษีเหมืองเกลือ ช่วงแรกมี 4 คณะ ปัจจุบันเป็นสถาบันการศึกษาและวิจัยที่ใหญ่ที่สุดในด้านตะวันตกของออสเตรีย มีคณะวิชา 15 คณะ และสถาบันวิจัย 73 สถาบัน มีนักศึกษาประมาณ 26,000 คน และเจ้าหน้าที่ 4,000 คน ในการจัดอันดับสถาบันการศึกษา Times Higher Education ปี 2010 ถึง 2011 มหาวิทยาลัยนี้อยู่ในอันดับที่ 187 ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งของออสเตรีย ได้คะแนนสูงสุดด้านการวิจัย ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างไทยกับออสเตรีย เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 มีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการในระดับอุดมศึกษา ระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และการวิจัยของออสเตรีย กับทบวงมหาวิทยาลัยของไทย ในปี 2537 รัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยของไทย กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และการวิจัยของออสเตรีย เยือนประเทศคู่สัญญา ตลอดจนจัดกิจกรรมการประชุมเชิงวิชาการ เพื่อฉลองครบ 10 ปีความร่วมมือดังกล่าว
Programs
ต่อมาในปี 2547 นางเอลิซาเบธ
surmounts.
แกเรอร์ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมของออสเตรียในขณะนั้น
I also want to mention the work of the establishment of the center.
ได้ไปเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมกิจกรรม ฉลองครบ 20 ปี
Honored to do this in the presence of Her Royal Highness Princess Margaret,
ความร่วมมือ ทางวิชาการ และรัฐบาลออสเตรียได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
of Her Royal Highness.
Scholarship
สยามบรมราชกุมารี
Program
เสด็จพระราชดำเนินมาทรง
and the future
เป็นประธานในพิธีฉลองโอกาสดังกล่าว
and our Thai partner universities all.
ความร่วมมือระหว่างไทยกับออสเตรียในด้านการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ดำเนินอย่างมั่นคง และเป็นตัวอย่างที่ดีของการดำเนินงานความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีประสิทธิภาพและมีผลงานเห็นชัดเจน รัฐบาลออสเตรียได้ให้ทุนการศึกษาแลกเปลี่ยนและวิจัยแก่ประเทศไทยแล้ว 600 ทุน ในปี 2554 นี้ มหาวิทยาลัยลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรุกซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดำเนินความร่วมมือด้านนี้มาตลอด จัดการเฉลิมฉลองเพื่อเน้นย้ำถึงความร่วมมือด้านการศึกษาและวิชาการระหว่างกันเกือบ 30 ปี เมื่อทราบว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินมาส่งเข้าร่วมการประชุมทางวิชาการที่เมืองลินเดาจึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จ
Has sown many excellent academic seeds.
ให้ทรงเป็นประธานในพิธีเฉลิมฉลองในครั้งนี้ด้วย
Many alumni have been productive in scientific research
ในการนี้ศาสตราจารย์แบนมิคาเอล
and
โรเดอร์หัวหน้าภาควิชาทฤษฎี
contributed to the long-lasting cooperation
เคมี
and many high
ผู้อำนวยการสถาบันอนินทรีย์เคมีทฤษฎีเคมีและเคมีทั่วไปมหาวิทยาลัย
graduates. The teachers-pupils relationship lasts even as to celebrate the long-lasting and fruitful Austrian Thai education first visit to University of Innsbruck.
ลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรุก ผู้ริเริ่มความร่วม มือทางวิชาการ ระหว่าง สถาบันอุดมศึกษาของออสเตรียกับ ไทย
The first visit was in 1982,
มีบทบาทสำคัญในการ พัฒนาส่งเสริมความร่วมมือดังกล่าวให้เป็นผล
when I was greatly honored as the honorary member of the University Senate.
สำเร็จตลอดมา
Have been productive in scientific research
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช กุมารีมีพระราชดำรัส
and continue contributed to the long-lasting cooperation and many high caliber Thai graduates.
ว่า การเสด็จพระราชดำเนินมา เยือนมหาวิทยาลัยของอินสบรุก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 เป็นที่น่ายินดีว่าความร่วมมือของมหาวิทยาลัย
The teachers-pupils relationship lasted
ไทยกับออสเตรียนั้นต่อเนื่อง
involved in this gracious ceremony to celebrate the long-lasting and fruitful
ยาวนานเกือบ 30 ปี ทรงขอบใจรัฐบาล ออสเตรียและ
Austrian Thai education first visit to University of Innsbruck.
ศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยทุก คนที่อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ชาวไทยเป็นอย่างดีและขอให้ความสัมพันธ์อันดีนี้เจริญสืบเนื่องยิ่งยิ่งขึ้นไป
It has come a good example of the best practice of a successful long-term academic cooperation between the two nations. We have overcome the geographical distance and the cultural barriers to achieve a lot of educational and scientific advancement for almost 30 years. Through this cooperation, the Austrian higher education, especially the University of Innsbruck, has sown many excellent academic seeds on the academic ground of Thai higher education. Many alumni have been productive in scientific research and continuously produced significant research results. Some have received high recognition for their outstanding works, both nationally and internationally.
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองอินสบรุก สาธารณรัฐออสเตรีย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสาธารณรัฐออสเตรียเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยแล้ววันนี้เวลา 11:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของสายการบินไทยจำกัดเที่ยวบินที่ TG 923 เสด็จพระราชดำเนินจากนครแฟรงก์เฟิร์ตถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักจิตรลดารโหฐานสำหรับพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสาธารณรัฐออสเตรียนั้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยยังคงมีนำเสนอในวันต่อๆไป เวลา 15:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายพิรทนเกษมศรีณอยุธยากรรมการผู้จัดการบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดคณะผู้บริหารบริษัทและนายอาจวิเทียนเจริญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนำคณาจารย์นิสิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณาจารย์และนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลจากการจัดการแข่งขันการพัฒนาซอฟต์แวร์ในโครงการ Microsoft Imagine Cup ประจำปี 2554 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและรับพระราชทานพรในโอกาสที่จะเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขัน Microsoft Imagine Cup ระดับโลกณกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวันทรงเป็นประธานพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือประจำกรุงเทพมหานครและธงลูกเสือประจำจังหวัดในโอกาสครบ100 ปีการลูกเสือไทยซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อให้กิจการลูกเสือมีความมั่นคงก้าวหน้าและอำนวยผลเป็นประโยชน์ทั้งแก่เยาวชนและแก่ชาติบ้านเมืองสืบไป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระกรณียกิจในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและเสด็จกลับประเทศไทยเรียบร้อยแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องฟังก์ชัน โรงแรมเมเลียฮานอย โรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาส ให้นายอนุสนชินวันโน เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย นำอัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย พร้อมคู่สมรสเฝ้า ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงกู่เจิงพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูต ในเพลง เดือนเพ็ญ เพลงลั่วฮวาเฟย เพลงเมฆตามพระจันทร์ และเพลงระบำเผาอี้ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยเฝ้าถวายของที่ระลึก พร้อมกับฉายพระรูปร่วมกับคณะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย โอกาสนี้เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยนำคณะข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตถวายพระพรชัยมงคลให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน พร้อมถวายเค้กเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จออกจากโรงแรมเมเลียฮานอย ไปยังท่าอากาศยานโหน่ยบ่าย กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 561 เสด็จกลับประเทศไทย ในการนี้นางเหวียนถิมิงโจว รองอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ดร.เหวียนซุยบาว ผู้อำนวยการสถาบันอาชีวอนามัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเวียดนาม นายอนุสนชินวันโน เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย อัครราชทูตณกรุงฮานอย ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ทหารเรือและทหารอากาศ ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตในกรุงฮานอยเฝ้าส่งเสด็จ เวลา 12:25 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ โอกาสนี้ คณะผู้บริหารระดับสูงจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ คณะแม่บ้านเหล่าทัพ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ตลอดจนเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเฝ้ารับเสด็จ นับเป็นการเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระกรณียกิจ ณ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เพื่อทรงเข้าร่วมการประชุมทางวิทยาศาสตร์ด้านสารหนู และผลต่อสุขอนามัยของมนุษย์ ซึ่งเป็นโครงการวิจัยร่วม ระหว่างไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในการจัดการปัญหาสุขภาพของประชาชนชาวเวียดนาม ที่เกิดขึ้นจากการปนเปื้อนสารหนูในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเด็กเล็กและหญิงมีครรภ์ ซึ่งนับเป็นเป้าหมายสูงสุดของโครงการ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน